สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักวันนี้ทีมงานเกษตรสมบูรณ์ .org นำโดยท.ทิวเทือกเขา ได้นำท่านผู้ชมมายัง วัดพระธาตุดอยคำซึ่งเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของผู้คนชาว จังหวัดพะเยา อำเภอเชียงคำก็ว่าได้ ซึ่งพระธาตุดอยคำแห่งนี้ มีมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาลโบราณกาลนานมาแล้ว ซึ่งตามหลักฐานในการสร้างก็ ถูกสร้างขึ้น โดยความร่วมมือของผู้คน ชาวอำเภอเชียงคำและก็ ผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วสารทิศ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา วันที่ 29 พฤษภาคม 2500 วันนี้ 28 นะขออภัย วันนี้ 28 พฤษภาคม 2553 ซึ่งทีมงานของเราได้นำ ท่านมายังวัดพระธาตุดอยคำซึ่ง พระธาตุแห่งนี้ถือว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ ผู้คนทั่วสารทิศได้นำมา กราบ นมัสการพระธาตุของเรา ตรงนี้เป็นต้นมื่นหรือต้นมะรื่นนะครับก็ ถูกปลูกขึ้นนานแล้วนะครับก็วันนี้ บรรยากาศตอนเย็นก็ ผู้คนก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับช่วงนี้ ในตอนกลางวันมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างนะครับก็มีการทำบุญตักบาตร ก็ตอนกลางวันก็มี บุญประเพณีบุญบั้งไฟก็มีการจุด มีการแข่งขันเพื่อ บูชาพญาแถนเพื่อขอฝนฟ้าธรรมาเพราะว่าใกล้ฤดูการทำนาเข้ามาเต็มทีแล้ว ข้างหลังที่เราเห็นที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็เป็น พระวิหารซึ่งจะถูกสร้างขึ้นมาโดย การ รวบรวม ปัจจัยจากคณะศรัทธาซึ่งนำโดยหลวงพ่อ พระครูขันติวชิรธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเชียงคำนะครับก็ได้เป็นผู้ริเริ่มในการก่อสร้าง ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงดำเนินการก่อสร้างอยู่ยังไม่ สำเร็จนะครับก็ ยังรอสายทานจิตศรัทธาจาก บรรดาญาติโยมบรรดาผู้คนทุกทั่วสารทิศ แล้วก็ได้มาทำการ บูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อให้ ความเจริญ ความมั่นคงเป็น พุทธสถานประจำพุทธศาสนาของเรานะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้นำพาท่านผู้ชมเข้าไป สัมผัสบรรยากาศข้างในวัดนะครับตอนนี้เรา ขอถ่ายทำกิจ บริเวณรอบๆก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นดอกไม้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เป็นต้นสน ด้านนี้เป็นสระน้ำซึ่ง ใช้กักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ เดี๋ยวเราจะนำพาท่านผู้ชมไป ยังสถานที่รอบวัดดูนะครับตอนนี้ กำลังแดดร่มลมตกซึ่ง ข้างหลังก็จะเป็น นี่ครับกำลังก่อสร้าง มีศาลาอเนกประสงค์ นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เดินพาท่านผู้ชมเดินไปยัง ด้านหน้า บันไดทางขึ้นพระธาตุนะครับ ซึ่งเป็นบันไดที่ ถูกสร้างขึ้นมานานแล้วนะครับตอน ยังจำได้ตอนสมัยเด็กๆก็เดินขึ้นประจำนะครับก็ เราจะเห็นวิวทิวทัศน์ของวัดพระธาตุดอยคำชัดเจนนะครับตรงนี้แต่ถ้ามองลงไปข้างล่างเราก็จะมองเห็น ทิวทัศน์ของ ตัวเมืองเชียงคำหมู่บ้านสบสาบ้านคุ้มบ้านล้องบ้านหนอง ซึ่งเราสามารถมองได้ไปทั่วทุกทิศนะครับ เราจะได้นำพาท่านผู้ชมไป ดูสถานที่ต่างๆนะครับ ตอนนี้ เราได้มาตรงพระธาตุนะครับก็ วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับอากาศแจ่มใส แล้วก็ บริเวณพระธาตุก็เป็น บริเวณที่สวยงามนะครับตรงนี้ บริเวณพระธาตุนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ภาพสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศรอบพระธาตุก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้พาท่านผู้ชมไปตรงบันไดนะครับขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ